พาชม คอกควายคุณหมออ้นนะครับ คนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงควายครับดูครับ ดูฝูงควายของคุณหมออ้นครับ ควายยักษ์ควายใหญ่เมืองศรีณรงค์ของเรานะครับผม โอ้นี่ครับ ตอนเช้าๆนะจ๊ะ นี่ครับผม ปล่อยมาแต่เช้าแล้วครับ เดิน 2-3 ชั่วโมงก็เข้าคอกครับผม เล็มๆนิดหน่อยนะจ๊ะ บ้านแสนดีสุขบันเทิงนะอัปเดตเนาะ ชีวิตประจำวันครับจะพยายามอัปเดตเนาะ สำหรับเช้านี้ก็ได้แวะมาเล่นครับ ขอบคุณมาโอนครับนี่ครับเจ้ายอดคุณพลนะจ๊ะ นี่ครับ เอกหนึ่งพ่อพันธุ์ครับรับผสมจริงนะจ๊ะ 3,000 บาทครับผม เจ้ายอดนี้เบอร์ต้นๆของอำเภอครับผม อำเภอศรีรงค์ของเราครับผม อยู่ใกล้เคียงก็มาผสมได้นะจ๊ะ เกรดดีครับ ลูกของคุณพ่อคุณศึกนะครับ เจ้ายอดขุนพลนี่ แม่เขาเป็นลูกของแสนอุทัยนะจ๊ะ โอ้ครับผม โอ้ครับบรรยากาศ ทยอยออกมาแล้วครับผม ไปเลยครับ ไปครับไป เดินเป็นคู่ๆครับแม่ลูกแม่ลูกครับผม อากาศเย็นๆครับเช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บรรยากาศเนาะน่าพักผ่อนกลางวันครับ เดินเข้าแปลงหญ้าแล้วครับผม ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ